สวัสดีครับพบกับผมแจ็คครับ วันนี้จะมาแกะกล่องรีวิวรองเท้า adidas adios Pro 3 ครับ เพิ่งมาถึงเลย พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยครับ มาใหม่ๆเลยสดๆเลยครับ ไป แกะชมกันเลยครับ อันนี้ก็จะทำการ ตัดสติกเกอร์ไว้แล้วนะครับ แกะเอาคัตเตอร์ปาดไปแล้ว นี่ออกมาก็จะ นี่ พบน้องครับ กล่องสีดำตรงนี้ครับ มือออกแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องลังนะครับ วางไว้ข้างล่างก่อน นี่ครับ พอ แกะออกมาแล้วก็กล่องก็จะเป็นกล่องสีดำนะครับ นี่อันนี้ก็ จะเป็น ไซส์นะครับ อันนี้เป็นรหัสสินค้านะครับ ของผมจะเป็นไซส์9ครึ่ง UK ครับ ก็คือเป็น US ก็คือ 10 US ผลิตที่ Made in China ครับ คู่นี้ ได้ Made in China มา เปิดเลย ว้าว นี่ครับ นี่นะครับ สีฟ้าครับ สวยเลยน้องเนียนมากเลยครับ สีฟ้า สวยเลย งานประกอบเนียบมากเลยครับขออนุญาต ก็ โอ้น้องสวยมากเลยครับ น้ำหนักก็ตัวนี้จะเป็นไซส์ 10 US นะครับ10 US น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 220 กรัมครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เบาครับ ไม่หนัก เดี๋ยวเรามาดู รหัสสินค้าตัวนี้นะครับ ID ตัวนี้ครับ ถ้าเป็นรุ่น รองเท้า Adizero Adios Pro 3 เนี่ยครับ ก็คือให้ดูที่ ID ตรงนี้นะครับว่าแท้หรือไม่แท้ครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็น ID ตัวนี้ครับเพื่อนๆ ตัวนี้ มันจะมีอยู่ในตรงที่บอกไซส์ด้วย เป็น ID ตัวนี้ อยู่ตรงที่บอกไซส์ด้านในเนี่ยครับ ทั้งสองข้างเลย นี่ครับ ของผมก็จะเป็น ID 8468 ข้างนี้ก็จะเป็น ID 8468 ครับ แล้วกล่อง ตรงนี้ ก็จะเป็น ID 8468 เหมือนกันครับ ก็คือตรงกัน แท้ อันนี้ 100% ครับ รับประกัน ตัวนี้ก็จะเป็น งานหิ้วนะครับเป็นเครื่องหิ้วมาจาก Made in China ครับ พอดีซื้อใน Shopee ครับ ก็คือเป็น งานหิ้วไม่ใช่งานช็อป แต่ก็ซื้อกันประจำครับ เจ้านี้ก็คือ แท้แน่นอนชัวร์ 100% ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฟม Lightstrike Pro เต็มแผ่นเลยนะครับ ทั้งผืนเลย ความสูงของด้านท้ายรองเท้าก็คือ 39 เซนครับ เอ้ยไม่ใช่พูดผิด 39 มิลลิเมตรครับ ก็คือ 3.9 มิลลิเมตร ก็คือโฟมนิ่มครับ เขาไปนิ่มเลยงานประกอบก็คือจะเนียบมากเลยครับ ไม่มีกาวปิ้นเลยนะครับ Adidas ก็คือถ้าแท้ๆเลยก็คืองานเนียบครับ สวย เชือกก็จะเป็นเชือกเชือกก็แต่ว่าเชือกก็คือ เหมือนจะยังธรรมดาไปนิดนึงครับ แต่ว่าเส้นเล็กมัดก็น่าจะแน่นอยู่ เรื่องสเปคผมไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่าให้ดูความ สวยมากกว่า ความชอบว่า พี่ๆคนอื่นน่าจะรีวิวไปหมดแล้วสเปค เรามาดูที่พื้นชั้นนอกนะครับ พื้นชั้นนอกก็คือจะเป็น Continental ครับ คือหนึบ หนึบมาก จับดูนี่นิ่มแบบ ขาวไม่กล้าไปวิ่งเลยครับ นี่ได้มายังไม่กล้าใส่วิ่งเลยกลัว มันใหม่มากยังทำใจไม่ได้ คาร์บอนก็จะเป็น Energy Rod 2.0 ครับ ก็คืออยู่วางอย่างนี้ลักษณะนี้ วางเป็นเส้นเส้นเส้นตามนิ้วเท้าเราครับ จนมาถึงส้นเลยเต็มแผ่น แต่ว่าจะเป็นแบบนี้เป็น Energy Rod 2.0 ครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ สีนี้ก็จะเป็นสีใหม่นะครับ สีใหม่ล่าสุดของทาง Adidas Adios Pro 3 ครับ เรียกสั้นๆแล้วกันนะว่า Pro 3 เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะ พิมพ์ ลงไปว่าเป็น Adizero ครับ เป็นตัวแข่งเลยตัวซิ่ง โดยรวมก็ โอเคครับ สวยถูกใจเลย ทางด้านหน้าผ้านะครับ ก็คือที่ผมต้องรีบสั่งก่อนเพราะว่าผมกลัว รุ่นที่ 4 ครับ Pro 4มันอาจจะไม่ทนเท่านี้ เขาอาจจะลดน้ำหนักลง อันนี้เป็นการคาดเดาของผมนะครับ ก็คือรุ่นนี้พี่ๆในกลุ่มที่วิ่งด้วยกันนะเขาว่ามันทนมากเลย แล้วก็วิ่งดี ดีดเด้งดีครับ ก็คือสมบูรณ์แบบเลย ก็เลยคิดว่า ถ้ารุ่น 4ถ้ารุ่น 3 มันไม่พัง รุ่น 4 เขาน่าจะปรับให้มันเบาลง แล้ว ก็มีการดีดเด้งที่ดีขึ้น แต่คุณภาพก็อาจจะลดลง กลัวนะครับ อันนี้คิดไปเอง แต่ผมว่า Adidas น่าจะไม่เป็นอย่างนั้นหรอก น่าจะ ความแข็งแรงคงทนน่าจะยังคงไว้เหมือนเดิมเพราะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วครับ ลิ้นก็คือเป็นลิ้นบางๆเนี่ยครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นแถบสะท้อนแสงนะครับ มีตรงลิ้นตรงนี้ครับ ตรงลิ้นตรงนี้แล้วก็ตรง ลิ้นด้านหน้าสีดำเนี่ยครับ ตรง Adizero เนี่ยครับ ก็คือเป็นแถบสะท้อนแสง เวลาไฟส่องเข้ามาก็จะสะท้อนแสงเห็นชัดเจนครับ วิ่งเวลากลางคืนก็คือโอเคเลย สะท้อนแสงไฟ มาถึง insole นะครับ insole ก็ เอาอันนี้ออกก่อน นี่ครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ สีก็จะฟ้าเลยนะครับ ใส่แล้วน่าจะเด่นครับ อันนี้ก็คือ สั่งมาเพื่อการมาราธอนเดอะมอลล์มาราธอน 2023 ที่โคราชเลยนะครับ แล้วก็ จะเอาไว้ใส่มาราธอนที่บุรีรัมย์ 2023 อีกงานหนึ่งก็คือผมลงไว้ 2 งาน มีเดอะมอลล์โคราชเดือนพฤศจิกาเนี่ยครับ 42 แล้วก็บุรีรัมย์มาราธอน ปีมกราเนี่ยครับ มกราที่จะถึงเนี่ย ปี 2024 เนี่ยครับ ก็ลงไว้ 2 มาราธอน ก็กะว่าจะเอาไว้วิ่งที่ มาราธอนเดอะมอลล์ก่อนเลย น่าจะดีครับ มันใหม่อยู่ <laughs> ไม่ใช่ มันใหม่อยู่ครับ น่าจะวิ่งดี พื้นหนึบเลย ต้องบอกทริคอย่างนี้ครับ คือถ้าเพื่อนๆเคยซื้อรองเท้างานหิ้ว กับเจ้าไหนในแบบออนไลน์นะครับ ก็ น่าจะซื้อเจ้านั้นเลย ก็คือเอาหาเจ้าที่ไว้ใจได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ คนขายก็เยอะเนาะ ไม่รู้ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเจ้าไหนดีไม่ดี เราซื้อกับเจ้าที่เราเคยซื้อ แล้วได้ของแท้ อาจจะราคาอาจจะ ไม่ได้ถูกมาก หรือว่าไม่ได้แพงมาก ก็อยู่กลางๆครับ ก็คือให้ซื้อเจ้านั้นเลย เพราะว่าอย่าไปติดเรื่องราคา เพราะดีมันถูกไปมันก็อาจจะโดนได้ครับ เพื่อนๆหลายคนที่อยู่ในกลุ่มผมก็ โดนกันเยอะครับ <laughs> มาถึงข้อเท้านะครับ มีโฟม ไม่ใช่ มีโฟมบุด้านในครับ ตรงข้อเท้าเนี่ยครับ นี่ครับ ข้อเท้านี้อันนี้เปิดยกขึ้นมาได้ครับ พับลงก็ได้ครับ เอาไว้เวลาสวมใส่จะได้ดึง ใส่ข้อเท้าลงไปได้ ก็จะมีนวมบุข้อเท้าครับ ก็เอาไว้ล็อกกระชับ เวลาวิ่งจะได้ไม่หลุดส้นครับ เวลาวิ่งเร็วๆจะได้ไม่หลุดส้น อะไรอีกล่ะ ลิ้นแล้ว รองเท้าแล้ว หน้าผ้าแล้ว หน้าผ้า ผมว่ามันทนมากเลยนะ หน้าผ้าเนี่ยครับ แบบเนี้ย มันคือแบบ เนี่ยครับ เพื่อนๆลองดู ผมว่ามันทนมากเลยอ่ะ มัน น่าจะขาดยากครับ มันน่าจะทนอย่างที่พี่ๆที่นักวิ่งกลุ่มเดียวกันเขารีวิวมาครับ เขาบอกมาว่ามันทนนะ มันดีจริงนะ ลองสั่งดูพอไม่ได้พอได้มาเห็น มันทนดีจริงครับ ตรงนี้ก็จะมีเว้าด้านหน้า ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ อีกข้างหนึ่งก็ เหมือนกันครับ มี Adizero เหมือนกัน แต่ว่า เอา insole ด้านในตัวนี้จะเป็นเขียนว่า Adizero นะครับ ก็คืออยู่ที่เท้าขวา วันนี้ก็จะเป็นแถบสะท้อนแสงเหมือนเดิมครับ ปิ้งโดยรวมแล้วงานโอเคเลย ครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะลองสวมใส่ให้ดูด้วยครับลองใส่เดินใส่ย่ำนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูครับว่าใส่แล้วมันสวยไหมมันสูงไหมเวลาเดินแล้วมันความรู้สึกในการสวมใส่ครั้งแรกมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูด้วยครับ
ความรู้สึกแรกเลยนะครับที่ได้สวมใส่ก็คือสูงครับแล้วก็นิ่มครับเพราะว่า ปกติ ผมมาจากSaucony Endorphin Pro 2ครับเพื่อนๆก็คือตัวนั้นจะต่ำกว่า adios Adizero Pro 3ครับเพราะว่า ตัว drop ไม่ใช่ครับตัวพื้นของPro 3เนี่ยจะสูง 3.9 เซนติเมตรก็คือ39มิลลิเมตร ก็คือจะมีความรู้สึก ลอยๆนิ่มๆเด้งๆนุ่มๆครับ วันที่ถ่ายลองใส่ให้ดูเนี่ยก็คือผมกลับมาจากเอาไป test วิ่ง 10K มาครับก็คือ ดีดเด้งดีมากเลยครับระยะทำการจริงๆ pace ความเร็วที่ Pro 3น่าจะทำได้ดีก็คือตั้งแต่ pace 5ลงมาครับผมว่าเป็น รองเท้าที่ดีดเด้งมากเลยก็คือ วิ่งแล้ว ไม่เหนื่อยมากครับก็คือปกติผมวิ่ง10โลเพจ500เนี่ยก็จะมีอาการเหนื่อยนิดๆแต่พอได้ใส่โปร3แล้ววิ่งเพจ500เนี่ยครับ ก็มีความรู้สึกว่าเหนื่อยน้อยลงช่วยดีดเด้งดีมากขึ้นนะครับก็คือ ไม่เหนื่อยเหมือนแต่ก่อน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ผมได้ลองเพจความเร็วต่ำลงมากว่าเพจ5ก็คือเพจ445 430 420แล้วก็400ครับก็คือวิ่งสนุกมากเลยครับก็คือ ไม่แปลกใจเลยที่เพื่อนๆในกลุ่มนักวิ่งด้วยกันมารีวิวบอกว่าให้ซื้อเลยครับโปร3ตัดสินใจซื้อได้เลยก็คือไม่ผิดหวัง อย่างน้อยก็ได้ความดีดเด้งและความทนทานครับ ก็คืออยากให้เพื่อนๆลองตัดสินใจดูครับชอบไม่ชอบยังไงคู่นี้ก็ซื้อมาเองครับไม่มีสปอนเซอร์
มาถึง ราคานะครับราคาตัวนี้ผมได้มา โปร10 เดือน 10 ใน Shopee นะครับเพราะว่ามันสามารถผ่อนกับ Shopee ได้ผมก็เลย <laughs> F มาเลยก็คือเป็นเจ้าที่ผมซื้อประจำก็คือ ผมเลือกเจ้าที่แบบ ที่ชัวร์ที่เคยซื้อกันดีกว่าเพราะว่าซื้อออนไลน์ผมกลัวโดนของปลอมครับ เจ้านี้ก็ได้ของแท้แน่นอน 100% เพราะเคยซื้อกันมาก่อนอยู่แล้ว ก็ตัวนี้อยู่ที่ 7,900 ครับรวมส่วนลดอะไรแล้วเหลือ 7,244 บาทก็คือ ไม่ผมคิดว่าไม่ถูกไม่แพงก็คือราคากลางๆแล้วก็ เจ้าที่ชัวร์ คนขายที่ชัวร์ครับได้ของแท้ส่งเร็วเจ้านี้ส่งเร็วมากก็คือได้ของแท้ชัวร์ปลอดภัยหายห่วงไม่ต้องเป็นห่วงเลย ก็อยากฝากเตือนครับอย่าไปเห็นแก่ของถูกมากครับก็คืออย่าไปซื้อเจ้าใหม่เรื่อยๆครับก็คือให้ซื้อเจ้าประจำนะถ้าออนไลน์นะครับเพราะว่าหลายคนโดนครับไม่คุ้มครับได้ไม่คุ้มเสียเสียเวลาเสียทั้งเงินแล้วก็ได้ของปลอมอย่างเงี้ยมันก็เสียความรู้สึกสำหรับผู้ซื้อครับ เราอุตส่าห์เก็บเงินมา ต้องมาเจอของปลอมนี่มันก็ <laughs> พูดยากครับ ก็นั่นแหละครับให้ซื้อเจ้าประจำกัน อาจจะแพงกว่าปกตินิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับอย่างดีเราได้ของแท้มันก็ต่างกันไม่เท่าไหร่ครับ 400-500 เป็น ทำอย่างอื่นเยอะกว่านี้ครับ <laughs> เพื่อนๆว่าไงสวยไหม ยังไงคอมเมนต์ติชมได้นะครับ ว่าหรือว่าใส่สีอะไรอยู่ก็ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ วันนี้ก็มาแกะกล่องให้ดูครับ ในการซื้อรองเท้านะครับก็คือ1ปีผมจะซื้อ1คู่ ก็คือตกลงกับตัวเองไว้เลยตั้งแต่ก่อนมาวิ่งครับก็คือ <laughs> จะไม่ซื้อเยอะกลัวมันเยอะครับเพื่อนๆบางคนแบบโหซื้อเยอะมากเลยก็คือแบบ ผมก็อยากซื้อเยอะครับแต่ว่าด้วยรายได้ของเราที่มันจำกัดก็เลยต้องแค่ตกลงกันไว้ ในตัวเองเนี่ยครับก็คือ1ปี1คู่เมื่อ กลางปีผมก็ ซื้อ ไป1คู่แล้วก็คือ ไม่ใช่ Saucony Endorphin Pro 2ครับไป1คู่แล้วสีน้ำเงิน แล้วก็มาปลายปีนี้ก็คือ ได้ adidas adizero Pro 3 อีก1คู่ครับเอาปี67ก็คือปีหน้าก็คือ งดซื้อไป1ปีครับปีหน้าก็คือไม่ซื้อรองเท้าแล้วก็ไปซื้ออีกทีก็คือ68ครับ ก็ไม่งั้นรองเท้ามันจะเยอะมากเลยครับถ้าซื้อแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็คือรายได้เรามันจำกัดเนาะ ก็ยังไงก็ตกลงไว้ว่าปีละคู่ก็พอสุดท้ายนี้ก็อยากให้เพื่อนๆมาวิ่งครับมีแค่รองเท้าคู่เดียวอ่ะก็วิ่งได้แล้วครับไม่ต้องอะไรเยอะเลย อยากชวนกันมาวิ่งกันเยอะๆครับมีแค่รองเท้าคู่เดียวก็วิ่งได้แล้วครับ อยากให้เพื่อนๆเตรียมตังค์มาเยอะๆครับจะได้มีรองเท้าคู่เดียวแล้วก็มาวิ่งด้วยกันเหมือนผมเนี่ย ครับรับรองว่ารองเท้าเยอะเลยครับสุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนวิ่งให้สนุกครับยังไงเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยหรือว่าติชมยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ยังไงอยากให้มาวิ่งนะครับรองเท้าคู่เดียวก็วิ่งได้แล้วแล้วเตรียมตังค์มาเยอะๆครับวิ่งให้สนุกครับทุกคนสวัสดีครับ <laughs> อย่างน้อย3คู่โอ้ย